ปีที่แล้วแม่งหนาว2 วัน น่าจะเป็นเสื้อ
เรามาดูเกมคู่นี้ครับน่าจะสนุกแล้วครับแม่ เรียกว่า บรรดาจ่าฝูงอย่างทางด้านกิตนาเป็นป้วนเดี๋ยวขีดครับนี่หัวตารางเจอกันแล้วครับ เป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าจะสนุกครับวันนี้เสมหะบุกจากซ้ายไปขวาในชุดสีเหลืองครับ ตัวผู้เล่นหลักๆอยู่ครบครับเช่นเดียวกับทางด้านกิตนาเป็นป้วนเดี๋ยวขีดครับตัวหลักๆแหมรวมตัวสำรองวันนี้มากันฟูลทีมจริงๆครับก็ สำหรับกิตนาเป็นป้วนเดี๋ยวขีดครับโอ้เป็นจ่าฝูงมาตั้งแต่เกมแรกเลยครับตอนนี้ สตาร์ทมานี่ยังไม่สะดุดสักแมตช์เลยครับเป็นทีมที่เรียกว่าเสมอยังไม่มีเลยครับอย่าว่าแต่แพ้ครับ ชนะทุกเกมครับเกมล่าสุดนี่เรียกว่าหืดจับที่สุดครับในเกมที่เจอกับ FC Power ครับเกมเมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับแต่ก็สามารถเอาตัวรอดมาได้ครับยิงนาทีสุดท้ายครับชนะมา5-4 เกมนี้โอ้น่าจะสนุกแล้วครับ เสมหะในช่วงหลังๆก็ต้องบอกว่าผลงานค่อนข้างดีทีเดียวครับ ทุ่มแล้วเปิดย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ครับ พี่แจ็ค ดูครับลากขึ้นมาแล้วฝ่าทางขวาครับ กลับมาที่เป่า <laughs> จับบอลไม่ดีครับลูกนี้ ตี ให้ออกมาตรงกลางสวยครับนิวหลอกสวยครับหนึ่งเราให้ตรงกลางมาเอ็มมองไกลแล้วเปิดจะให้วัดลูกนี้แม่รับสบายผู้รักษาประตูเล่นเร็วเลยครับ1-2มาเบนซ์ออกทางขวาครับ เบนซ์ ยิงไกลเลยครับแม่จังหวะนี้ ยังฉลับมาได้ลูกทุ่มครับ เบนซ์ มาสั้นๆแล้วเป่า เปิดโอ้โหย้อนหลังเยอะครับแม่ เป็นบอลทุ่มทางด้านซ้ายครับเสมหะอ้าวเอ็มมาจังหวะนี้ กระดกมายังเป็นของทางด้านกิตนาเวโป้ครับตั้งกันใหม่ครับ เบนย้อนกลับมาที่แจ็คมองข้างหน้าอยู่แล้วขวาสั้นๆเป็นหนึ่ง มาที่เบนครับ กลับไปทางขวาทีครับเบนวันนี้เล่นเป็นมิดฟิลด์ครับตัวเชื่อมเกมตรงกลางเลยครับ บางแมตช์ก็ไปเล่นแบ็คครับแหมแล้วจังหวะนี้คืนกลับมา ก็ยังโดนสกัดทิ้งครับยังได้ลูกทุ่มทางขวาครับสำหรับกิตนาเวโป้ตีออฟคิกครับ พักแล้วไม่ดีครับตอนนี้อ้าวเกมกลับมาเริ่มกันต่อครับ เป็นกิจอนันต์เป็นป้วนเดี๋ยวขีดก็เล่นตามสไตล์ตัวเองเลยครับจังหวะบอลเท้าสู่เท้าครับพวกเขา ใช้พื้นที่สนามกันเรียกว่าเต็มพื้นที่เลยครับจังหวะให้บอลไปมาในทั่วสนามเขาเป่าพลาดอีกแล้ว วันนี้พลาดไป2จังหวะแล้วครับ ไปเก็บมาได้ครับเป่าแตะหลบมาเองเลยครับเป่าทางซ้ายครับตัดเข้าในมาตรงกลางครับแตะแล้วยิงไกลลูกนี้ชันแลบ ให้ออกมาทางขวาครับเอ้าแล้วจ่ายไม่ดีเบนซ์ไปแย่งมาได้ดูครับตั้งกันใหม่ ได้ตั้งป้อมแล้วครับกิตนาเป็นโป้ต้องย้อนกลับมาครับ บางแล้วไหลมาซ้ายก็ยิงก็เป่ามาจังหวะนี้ เป็นแบ็กจอมบุกอยู่แล้วครับเป่าเติมขึ้นไปยิงบ่อยๆครับ ผู้เล่นของทางด้านกิตนาเป็นโป้เตียวขิดก็ต้องบอกว่าสลับตำแหน่งกันได้ดีอยู่แล้วครับ ไอเปิดยาวขึ้นมาไม่ผ่านพี่แจ็คสากาดทิ้งขึ้นมาก็ไม่ดีครับแหมลูกนี้ลึกครับ ตั้งเตะเล่นสั้นทันทีครับนิว บอกให้เพื่อนใครจับขึ้นมาครับ เอาแล้วเปิดชันแลบมาเกือบตรงโคครับจังหวะนี้ โอ้ยังดีครับบอลชันแลบแล้วไปเข้ามือครับไอโอ้โหไอวันนี้โชว์ฟอร์มไม่ออกแล้วเจอกิตอนาเมโป้เดียวขิดหลายๆเกมที่เจอทีมอื่นนี่ต้องบอกว่า โอ้หลอกซ้ายหลอกขวาวันนี้โอ้เจอเรียกว่าจ่าฝูงครับลำบากทีเดียวครับ ก็ต้องพยายามตั้งบอลตั้งเกมของตัวเองให้ได้ครับโอ้วันนี้ดูครับเป็นกิตอนาเมโป้เดียวขิดครับเดินหน้าบุกเข้าใส่ชัดเจนครับ เอากลับมาทางขวาแต่ว่าสกอร์ก็ยังไม่มีครับ ก็ต้องบอกว่าแม้ว่าจะครองบอลได้เยอะกว่าแต่ว่าเกมฟุตบอลนี่วัดกันที่ สกอร์ครับไม่ได้วัดกันที่เปอร์เซ็นต์การครองบอลครับ หลายๆทีมครองบอลเยอะกว่าแต่ก็ไม่ชนะเหมือนกันเอาลงให้ทางซ้ายสวยครับเอาแล้วเปิดโอ้โหลึกเกินครับ นี่ถือว่าตั้งใจครับจังหวะเมื่อสักครู่
ออกแล้วขากรอบ
ช่วยไม่ได้
อันนี้หนึ่งเหลืองครับ
ช่วยไม่ได้
อันนี้ไหน
จะโทษใครอ่ะ
ก็ต้องยอม
ไม่แพ้เขาครึ่งแรกเลย
ใช่มัน
ครึ่ง
จริงๆมันเยอะไปไง
ไม่แล้วครึ่งแรกคือหลังไม่ได้ด้วย
ตอนนี้ ไอ้แมน มันบอลหายมัน
เยอะ ผมว่าวันนี้จินก็ช้าเยอะนะ
มันเปลี่ยนคู่ แล้ว
ไม่แล้วมันไปเปลี่ยนรองเท้าด้วยหรือเปล่าผมว่าเกี่ยวนะ มันไปเปลี่ยนไม่ใช่ฟุตซอลอ่ะ
ไม่มัน
ทุกเกมที่เล่นมานี่สอบทุกแมตช์
101ไม่เป็นไร แค่
เขายังบอกเลย เขาไม่เอาเลยนี่แหละ ไปดูมันสี่ลูก
ดู
เอาแล้วชนคานจังหวะจะซ้ำโดนหม่งทิ้งโอ้โหลูกนี้แม่เกือบได้แล้วครับ
เพราะว่าเขาออสอะไรมา อยู่ตลอดเลย
หน้าเขาสายไปเอาบอล
บอกแล้วไม่พูดไม่พูดไม่พูด
แต่ทิ้งได้ครับแม่ดูว่าตอนนี้บุกหนักครับ
เจอกัน นี่บอกว่าสนามนู้น1 ใน 3
ยิงแล้วโอ้โห ปัดไม่ออกครับ โอ้โหเบนซ์ดูจังหวะนี้แม่เหมือนกดสี่เหลี่ยมค้างไว้เต็มแม็กครับ บอลไหลมานี่ลูกไฟเลยครับเหมือนนิ่งครับ โอ้โหซัดลูกนี้ผู้รักษาประตูแขนจะหักเลยครับ โอ้เจ็บหรือเปล่าครับผู้รักษาประตูนอนแผลสองสลึงเลยครับ เอาน้ำไปให้เพื่อนได้ครับสำหรับ ทางด้านเสมหะครับโอ้โห
ยืน
แขนเป็นไรหรือเปล่า
ตาย
เบนเนี่ยเท้าแกหนักเหลือเกิน เดี๋ยวต้องดูว่าจะเล่นไหวหรือเปล่าเพราะว่า ทางด้านเสมหะเนี่ยมีผู้รักษาประตูแค่คนเดียวด้วยครับ โอ้ตัวสำรองในตำแหน่งผู้รักษาประตูนี่ไม่มีครับ เพราะฉะนั้นก็เลยว่า อาจจะโอ้โหต้องกัดฟันเล่นต่อแต่จะเล่นไหวหรือเปล่าครับ โอ้จังหวะรับบอลเมื่อสักครู่ครับเต็มเลยครับตูครับ ไหวหรือเปล่าครับ ถอดถุงมือแล้วครับโอ้โห ไหวครับ โอ้ไม่ไหวก็ต้องไหวแล้วครับตัวสำรองในตำแหน่งนี้ไม่มีครับ โอ้โหเหนื่อยทีเดียวครับ จังหวะโดนยิงก็เรียกว่าทางด้านเสมหะก็ไม่คาดคิดเหมือนกันครับโอ้โหเบนนี่ใส่มาจากครึ่งสนามเลยครับ โอ้แล้วบอลนี่เข้าข้อแบบมาเต็มเลยครับจังหวะเมื่อสักครู่ เป่าให้มาไม่ดีครับโดนเตะทิ้งออกมาอย่างได้ลูกทุ่มครับ เดินเร็วเลยครับหนึ่งขวางสนามบอลทางขวาครับ ซ้ายยัดลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับตั้งป้อมอยู่นานเลยครับกิตอนันต์เวโป้ ตั้งเตะเปิดยาวครับมาที่ไอครับแม่นด้วยครับ ดีขนาดเส้นมาสวยวัด ไหลหลังมาสวยแล้วไอแม่โอ้โหต้องชมครับมาทางนั้นหนึ่งถึงก่อนครับ โอ้โหเสี้ยววินาทีครับเมื่อสักครู่เป่าลงมาหนึ่งแล้วให้ทางขวาไม่ถึงครับไอ หักมาทางขวาวัดสวยครับ ยิงฉลับแม่เปาต้องกลับมาแทนตำแหน่งตัวเองครับ จังหวะเติมขึ้นสูงครับแล้วเสียบอล เป็นเตะมุมทางด้านขวาครับ เปิดยัดไปทางซ้ายลูกนี้ไม่ออกข้างแต่ไปออกหลังแทนครับกลายเป็นโกลคิกซะเลยครับแม่ ขวางครับหนึ่งให้ทางซ้ายเป่า โยกเข่าขวาแล้วจังหวะนี้ดูครับซ้ายอีกทีเป่าโอ้โหซัด ไม่มีหลักเลยครับแม่จังหวะนี้ไปแบบไม่มีหางเสือเลยครับ หลุดไปเยอะครับ เอาแล้วหลบสองคนยิงอีกโอ้โหแม่นี่กะเอาเสาตูไส้แตกเลยครับ จังหวะยิงแต่ละครั้งนี่เน้นที่ความแรงมาอันดับหนึ่งเลยแหมสำหรับกิจอนันต์เป็นป่วนเดียวกิจวัดพักสวยครับ เอาวัดไปได้ครับตรงกลางลูกนี้ดูครับเจอล้ออยู่ฝ่ามาตี ขยับหลอกล่ออยู่ยังไม่หลงอู้ให้สวยครับเอ็ม จะหลบนะพี่แจ็คแม่จังหวะนี้ผู้ตัดสินไม่ฟาวอีกครับโอ้โหจังหวะ เหมือนจะพยายามไปงัดกันแล้วดูกันลูกนี้ โอ้โหเอาแล้วครับฟรีคิกระยะอันตรายครับ โอ้เหลี่ยมแบบนี้ เท้าขวาก็ได้เท้าซ้ายก็ดีครับแต่เท้าขวามุมก็น่าจะเยอะกว่าครับ โอ้โหฟรีคิกระยะอันตรายครับ วิ่งมายิงแปแล้วเอ้าโอ้โหซ้ำไม่ตรงกรอบอีกไอ โอ้โหบอลมาเข้าทางแล้วครับจังหวะนี้ฉลับครับ โอ้แต่ว่าไม่ได้ครับ เปลี่ยนตัวโอ้ยเกือบจะยกชุดเลยครับแต่ได้กินอะไรเป็นป่วนเดี๋ยวขีดครับ 4-5 คนครับ เอาแล้วโอ้โหเปลี่ยนชุดใหญ่เลยครับตอนนี้เปลี่ยน5 คนรวดเลยครับ ให้ขึ้นทางขวาครับ แล้วจับลูกนี้ฉลับจังหวะสอง คัด ย้อนกลับมาเกียง ยิงไก่โอ้ยเรียบร้อยครับโอ้โห ฉลับกองหลังครับโอ้โหดูครับ ลูกนี้ฉลับแล้วบอลมันไม่เปลี่ยนทางด้วยครับ โอ้โหแล้วนั่นเกียงครับซัดเต็มๆครับ โอ้โหลูกนี้ต้องบอกว่าแหมยิง เหมือนง่ายเลยครับแต่ว่าแหมจริงๆบอลฉลับแล้วผู้รักษาประตูเลยหลงทางด้วยครับ วิถีเปลี่ยนนิดนึงครับเรียบร้อยครับ โอ้โหแต่ละประตูที่โดนนี่สำหรับทางด้าน เสมหะนี่ต้องบอกว่าโอ้โหเหลือกินจริงๆครับผู้รักษาประตูนี่แทบจะไม่ต้องรับเลยครับ เอาไปได้เอ็มยิงแล้วอุ้ยไม่ได้ครับ โอ้โหนี่เหมือนจะชนเสาแล้วครับจังหวะเมื่อสักครู่ โอ้โหบอลนี่แหวกมาหมดแล้วครับโอ้กองหลังก็ถือว่าเมื่อสักครู่นี่เอาไม่อยู่เหมือนกันครับ โอ้แต่จังหวะสุดท้ายครับเท่านั้นครับที่เป็นปัญหาอยู่ตอนนี้ครับ การจบสกอร์ของพวกเขาต้องทำให้ดีกว่านี้ครับสำหรับทางด้านเสมหะ เกียงจับบอลไม่ดีเอ้าแล้วนิวไปหลงทางเอ้าให้มาแล้วชันแหลบโอ้โหยังดีครับ แต่กลับมาได้แล้วจะสวนแล้วครับ ให้ทางขวาครับคือบังกันอยู่ ได้ลูกทุ่มทางขวาครับ ยัดขึ้นมาตรงกลางก็เอ็ม ดึงแล้วให้มาตีเข้าขวายังไงครับไม่ยิงให้มาเอ็มยิงแล้วปัดได้ครับผู้รักษาประตูแล้วปฏิเสธทิ้งครับ จะเปลี่ยนตัวข้างสนามครับ จะเอาทางนั้นปิ๊กลงมาครับ สั้นๆครับกัด โอ้ ตั้งกันใหม่ครับ แจ็ค ให้ทางขวาครับ เกียงตกตรงกลางครับโอ้โหทำชิงลูกนี้ ให้แรงเกินครับ สั้นๆครับกัด ดูขึ้นทางซ้ายครับ กลับไปทางขวาแล้วแม่ลูกนี้เพื่อนถลำไปข้างหน้าแล้วครับ นิวให้ยัดมาตรงกลางครับเอ็ม ขวาว่างอยู่วัดโอ้จับบอลไม่ดีครับจังหวะนี้ ยังได้เป็นลูกทุ่มครับทางด้านซ้ายครับ ย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ กัดให้มาทางขวาครับตอนนี้ท็อป จับแล้วดูครับต้องย้อนกลับมาเกียง โอ้ 1-2 ครับ เปลี่ยนออกมาทางซ้ายครับ กัดแล้วเบรกไว้เลยจังหวะนี้ฟาวแน่นอนครับแม่ จังหวะกัดจะแหวกไปตรงกลางโดนเบรกไว้เลยครับแม่ลูกนี้ก็ เป็นฟรีคิกครับ เอาแล้วฟรีคิกยืนที่บอล2คนครับหลอกแล้วปั่นโอ้ย รับไปจังหวะนี้ฉลับแล้วเกือบเข้าครับ โอ้โหยังเตะทิ้งไม่ได้ครับจังหวะ2เป็นของกิตอนันต์เปโป้ครับเกียงหมุนอีกทีหนึ่ง กัดแต่ต่อให้เพื่อนแล้วยิงไม่ตรงอีกแล้วครับจังหวะนี้โอ้โหไม่ออกด้วยครับ เกียงแต่งแล้วเจอ2คนลูกนี้โอ้โหกิ้งเป็นลูกขนุนเลยครับ เอาแล้วฟรีคิกครับโอ้โห เอาแล้วมาดูครับฟรีคิกของทางด้านกิตนาเปโป้เดี๋ยวคิกครับนำอยู่ 2-0 เข้าสู่ช่วง4นาทีสุดท้ายครับ ยังไงครับมีลูกสูตรหรือเปล่าขยับไหลมาเกียง ไม่ยังยิงไม่ได้ให้กับมันแจ็ค โอ้โหเพื่อนขาตายไปแล้วทางขวาครับ ให้ออกมาทางขวาลูกนี้แตะสั้นๆครับเอ็มช้าครับ อยากดักก่อนได้พี่แจ็คยิงแล้วแหมผู้สาประตูเตะทิ้ง จังหวะ2โอ้โหเก็บยิงหมดแล้วครับทางด้านกิตนาเปโป้เดี๋ยวคิดครับ การ์ดสั้นๆครับเราข้ามฟากทางขวามาสวยครับแจ็ค ตั้งกันใหม่ครับเกียงกลับไปที่โอครับ กลับมาทางขวาอีกทีครับเกียง ดูครับให้แล้วไปครับตามสไตล์เลยครับ เปิดทะลุมาฉลับนิดนึงมงทิ้งครับนิวยังเป็นทางนั้นเสมาครับ เอ็ม กลับไปทางซ้ายไอ อยากไงครับยิงครับฉลับเอ้า เด้งเด้งโอ้โหใช่บอลไม่เป็นใจครับ แม่มันไม่อยู่ในระยะที่จะยิงได้ครับจังหวะนี้ โอ้โหดูครับแม่แต่งไปแต่งมาเลยไม่ได้ยิงเลยครับ เปิดกลับใส่เสาสองเด้งๆโอ้โหปัดได้อีกผู้สาประตู ลูกนี้ต้องบอกว่าหม่งตามตำราเลยครับเช็ดลงพื้นครับหนึ่งทีแล้วปัดได้ครับโอ้โหผู้สาประตูยังปฏิกิริยาได้เร็วครับ เตะมุมทางขวาเล่นสั้นเหมือนเดิมยิงยัดคราวนี้ไม่ตรงกรอบหลุดไปเยอะเลยครับ ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับโอ้ จักเบิ้ลเลยโอ้เพื่อนไม่พร้อมครับแล้วโดนสวนแล้วครับเอาแล้วไอ้พลิกหลบมาได้แทงต่อไม่ทะลุครับแม่จักยังดักได้ดีครับจังหวะนี้ ให้ออกมาขวาครับบอลยังไม่ออกครับออกต้องออกทั้งใบครับ จัก ดึงกลับมาลูกนี้ยังได้ครับ จัก ขอสั้นๆครับท็อปวนกลับไปตั้งกันใหม่แจ็ค 1-2 ครับ จัก แจ็คออกทางขวาครับเกม ซัด ซ้ายครับโอ้โหให้ลูกนี้ไม่แม่นครับ ลูกนี้ได้ทุ่มครับทางขวาครับเสมหะ ทุ่มจัดขึ้นมาเอาแล้วไม่ดีนะจังหวะนี้วัด ทุ่มออกทางขวาครับ แจ็คบอกให้เพื่อนมารับบอลครับดูก็ผายมืออยู่ ให้แล้วไปครับโอ้เปลี่ยนแกนทางซ้ายครับท็อปโยกเข้าในมาได้แล้วป่าครับจังหวะนี้โอ้ 1-2 ท็อปแล้วขวาสุดแหมไม่ถึงครับ โอ้จังหวะนี้พยายามจะชิ่งเข้าไปในกรอบเขตโทษครับ แต่ก็ถือว่ายังไม่แม่นครับ เตะชันแลบโอ้โหดูครับตีดักมาได้ เอาให้ติดอีกแล้วโดนสวนแล้วครับยิงโอ้โหติดเซฟเอาออกหลังครับ เป็นคอร์เนอร์คิกตรงนั้นขวาครับ นาทีสุดท้ายแล้วนะสำหรับเกมในครึ่งเวลาแรก ตบย้อนกลับมาแจ็ค ให้ชันแลบแล้วปล่อยออกข้างอย่างได้ลูกทุ่มครับสำหรับกิจอนันต์เป็นโป้เตี๋ยวขิด นำอยู่2-0เท่านั้นครับ ปุ่มสั้นครับ ย้อนกลับมา แจ็ควนไปที่ผู้สาประตูเลยครับหลังสุดแล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดครับ